วันนี้เราก็จะมาแปะพิกัดเดินทางไปบ้านในฝันเนอร์สซิ่งโฮมศูนย์ดูแลผู้สูงอายุขอนแก่นไปกันเลยค่ะ ในการเดินทางมาบ้านในฝันเนอร์สซิ่งโฮมนะคะ ถ้ามาจากทางชุมแพเนี่ยขับมาบนถนนมาริวันค่ะ จากนั้นเจอสี่แยกไฟแดงร8ให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ แต่ถ้าใครที่มาจากทางมขเนี่ยให้ขี่ตรงมาค่ะ แล้วมาเจอสี่แยกไฟแดงร8ให้เลี้ยวขวานะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะขับมาเรื่อยๆค่ะ จุดสังเกตเลยนะคะ เราจะสังเกตที่ซ้ายมือจะเห็นโลตัสเอ็กเพรสค่ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือชามไม้ร8นะคะ ขับมาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นถนนเล็กนครานะคะ เป็นสามแยกให้เลี้ยวซ้ายค่ะ ผ่านหมู่บ้านเคลเวอร์ หมู่บ้านเล็กนคราตรงมาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะมีโกดังที่เขาสร้างขึ้นนะคะ เป็นสนามแบดมินตันนั่นแหละค่ะ จุดหมายของเราอยู่ข้างกันเลยนะคะ บ้านในฝันเนอร์สซิ่งโฮมสีขาวตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ถึงแล้วค่ะบ้านในฝันเนอร์สซิ่งโฮมเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันเลยค่ะ ที่นี่มีอะไรบ้างนอกจากห้องพักสะอาดและปลอดโปร่งเนี่ยก็ยังมีกายภาพบำบัดเบื้องต้นค่ะ ช่วยฟื้นฟูการเคลื่อนไหวของผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง ห้องพักแยกชายหญิงเพื่อความสะดวกค่ะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิด 24 ชั่วโมง อุ่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยค่ะ แล้วก็มีทีมงานดูแลตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ ก็จะคอยช่วยเหลือทุกกิจวัตรเลย แล้วก็มีการพาไปหาหมอตามนัดค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากพาคนที่คุณรักมาดูสถานที่จริง กด save คลิปนี้ไว้ได้เลยนะคะ